สวัสดีครับผม รายการ GuRu Time by Thermaltake วันนี้นาย Audigy นะครับ ขอนำเสนอเรื่อง ติดตั้งบล็อก AIO นะครับ ติดตั้งทิศทางไหนดี แล้วมันมีผลต่อประสิทธิภาพในการระบายความร้อนหรือเปล่า เทปนี้ไปหาคำตอบกันครับผม มาดูกันครับผม การติดตั้งนะครับ AIO ปกตินะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้มองนะครับถึงทิศทางนะครับ การติดตั้ง จะเป็นแนวนี้นะครับ บางคนก็ติดตั้งแนวนี้ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ หลายคนติดตั้งไปก็เพราะว่าอาจจะเป็น layout สะดวกติดตั้งง่ายอะไรแบบนี้อยู่ในเคสนะครับ บางคนก็หมุนทิศทางแบบนี้นะครับ แล้วมันมีผลต่อการนะครับระบายความร้อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขยายความให้ดูนิดหนึ่ง และมีผล compare เทียบให้ดูนะครับ ด้านในบล็อก AIO นะครับ มันก็จะมีครีบระบายความร้อนครับผม ทำไมถึงจะต้องมาซีเรียสเรื่องนี้นะครับ สมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน ด้านในบล็อก สมมุติมันเป็นแบบนี้ครับผม มันจะมีทางรีดน้ำของมัน นะครับ น้ำฉีดมามันจะถูกทำไปตามแนวแบบนี้ครับผม แล้วก็ระบายความร้อนออกด้านซ้าย ด้านขวาตามแนวฉีด เขาเรียกว่า ร่องน้ำหรือว่าเป็นรู jet plate นะครับ อันนี้สมมุตินะ แล้วถ้าอันนี้คือแกน CPU นะครับ พลิกเข้าไปอ่ะ ดูรอยสมมุติตรงนี้ คือ รอยคอครับผม ลองเอามาทาบดูครับผม ทิศทางการติดตั้งบล็อกเวลากลับด้านมีผลแน่นอนครับ ลองดู ถ้าแบบนี้ทิศทางการรีดน้ำเปลี่ยนแน่นอนเห็นไหม สมมุติตรงนี้เป็นแกนระบายความร้อนของ CPU ด้านในนะครับ มันเป็นแนวนอนขึ้นแบบนี้ นะครับ แน่นอนมีผลครับผมกับการรีดน้ำ นะครับ ที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนี้ แต่ประเด็นก็คือนะครับ บางทีเราก็ดูไม่ออกไง เฮ้ย ด้านไหนดีนะครับ ด้านนี้หรือด้านนี้คือแนวรีดน้ำที่มันสมบูรณ์ของมันนะ งั้นเดี๋ยวผมตั้งนะครับภาพตามนี้แล้วกัน ติดตั้งแบบนี้ ผมจะเรียกว่า Type A นะครับ ทรงนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งแบบนะครับ เอาสายยางไว้ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะเรียกแบบนี้ว่า Type B นะครับ แล้วผม test performance ออกมาแล้วครับผม ทั้ง2แบบนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันครับ จากการทดสอบของผมนะครับ เอา 13900 KS นะครับ OC ทิ้งไว้ 5.6 กิก ปรับไฟเลี้ยง 1.25 โวลต์นะครับ ทดสอบในห้อง A ประมาณ 25 C ผลการทดสอบออกมาว่า การติดตั้ง Type A ครับผมที่มีนะครับ สายยางอยู่ด้านข้างนะครับ จะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ แบบนี้กลับให้อุณหภูมิดีกว่านะครับ ผมเดาว่า Thermaltake น่าจะติดตั้งนะครับ ครีบระบายความร้อนแล้วก็ทิศทางการรีดน้ำนะครับของแกน CPU นะครับ เป็น default แบบนี้ครับผม ส่วนแบบ B หลายคนอาจจะชอบนะครับ เอาสายยางไปไว้ด้านล่าง อาจจะดูโล่งดีอะไรแบบนั้น แต่ผมมองว่านะครับ เหมือนกับว่า ทิศทางการรีดน้ำของฟินนะครับ ในบล็อกมันจะเป็นอีกด้านแน่นอน เพราะผมสังเกตมาหลายครั้งครับผมว่าการติดตั้งแบบ B เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะ ผมมองว่านะครับ เอ๊ะ มันดูแปลกๆนะ ผล test มันแบบดูร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนผม test AIO หลายตัวมากนะครับ ผมก็เลยลองกลับบล็อกแล้ว test ดู มีผลต่างกันจริงครับผมนะครับ หรือถ้าใครนะครับลองสังเกตดูที่ซ็อกเก็ตของ AMD ก็ได้ครับ ส่วนมาก AMD จะเป็นนะครับ การจับยึดแบบแนวนอนเห็นไหม มันจะบิดทิศทางไม่ได้นะครับ Thermaltake จะเซตนะครับ ค่า default ของบล็อกมาแบบนี้แน่นอนครับ หรือว่า Type A นั่นเองนะ ก็คือสายยางจะอยู่ด้านข้าง จะด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ แต่ไม่ควรจะอยู่ด้านล่างกับด้านบนนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วมันร้อนแบบต่างกันเยอะขนาดนั้นไหม ก็ไม่ซีเรียสครับผม เพราะบางทีผมเข้าใจว่าการติดตั้งเข้าไปในเคสนะครับ layout เคสแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่คิดว่านะครับกำลังจะประกอบแล้วอยากได้ performance แบบสูงสุดนะ ผมแนะนำครับว่าตอนประกอบนะ ผมแนะนำว่าติดตั้งทรง B นี่แหละ ดีที่สุดครับผม รู้สึกว่าประสิทธิภาพจะดูดีทุกครั้งที่ผมประกอบนะครับ อันนี้ก็เอาไปเป็น trick นะครับ เทคนิคละกันนะครับสำหรับคนที่กำลังจะประกอบ AIO แล้วจะติดตั้งบล็อกทิศทางไหนดีนะครับ อันนี้ผมก็เอา trick เทคนิคมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้พิจารณากันนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ ว่าอยากให้เครื่องนะครับ เย็นสุดนะครับ ประสิทธิภาพดีสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ลองพิจารณาจากเทปนี้ดู โอเคครับผม พบกันใหม่เทปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวผมกลับมารายงานตัวใหม่ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ